วันนี้จะมาทบทวนพระสูตรหนึ่งในที่สำคัญในพระพุทธศาสนานั่นก็คือธัมมจักรกัปปวัตตนสูตรนะคะ พระสูตรที่ว่าด้วยการหมุนกงล้อแห่งธรรมอันเป็น ปฐมเทศนาที่ พระพุทธองค์ท่านได้แสดงครั้งแรกนะคะ จึงเรียกว่า ปฐมเทศนา อันเรียกว่าทำให้เกิดพระพุทธศาสนานั่นแหละค่ะ ในสมัยที่เรียนมัธยมนะคะ ต้องย้อนหลังนิดนึงนะคะ เวลาเราเรียนในเรื่องของ พระพุทธศาสนาในวิชาพระพุทธศาสนาจำได้ว่าเราจะมุ่งเน้นในหัวข้อประเด็นใหญ่ว่าอริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐ4ประการ แล้วก็เรียงลำดับมาเลย 1 2 3 4 ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค และก็มรรคประกอบด้วยองค์8 องค์8มีอะไรบ้างเนี่ยนะคะ ก็พูดไปนะคะ แต่พอมาศึกษาใน ธัมมจักรกัปปวัตตนสูตรนะคะ ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยเมื่อ2ปีที่แล้วเคยทำคลิปไว้นะคะ ก็คือเรียงตามลำดับสมัยมัธยมเลย ก็คือพูดถึงเรื่องอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค แล้วก็ตามด้วย อริยมรรคมีองค์8หนทางการดับไม่เหลือแห่งทุกข์นะคะ แต่พอมา มีเวลาแล้วก็มานั่งศึกษาสวดมนต์แล้วก็ คำแปลอะไรทั้งหลายก็เลยมาเข้าใจว่า ในธัมมจักรกัปปวัตตนสูตรนี่นะคะ เริ่มต้นด้วยเรื่องของที่สุด2อย่างที่บรรพชิตหรือนักบวชไม่ควรข้องแวะหรือไม่ควรเสพ 2อย่างนั้นก็คือความพัวพันในทางเรื่องของกามราคะนะคะ กามราคะก็คือหรือราคะก็คือ เป็นเรื่องของความสนุกสนานรื่นเริงในก็คือทางโลกอะค่ะ ทางโลกทางปุถุชนนะคะ ในเรื่องของความพอใจอะไรลักษณะนี้นะคะ ความสุขเสพความสุขอะไรอย่างนี้นะคะ อันที่สองก็คือที่บรรพชิตไม่ควรเสพก็คือเป็นเรื่องของการทรมานตนให้ได้รับความลำบากให้ได้รับความทุกข์ยากนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการบำเพ็ญทุกขกิริยาต่างๆที่พระองค์เคยเจอมานั่นเองนะคะ พุทธองค์ท่านก็ตรัสไว้ว่า หนทางที่เป็นปฏิบัติหนทางที่ปฏิบัติความเป็นสู่ความเป็นอริยะนั่นก็คือ ทางที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาก็คือทางสายกลางที่เราแปลนะคะ หรืออาจจะเรียกว่าทางกลางนะคะ ทางกลางก็คือไม่เอ็นไปทางตึงและทางหย่อนจนเกินไปนะคะ ดังนั้นพระพุทธองค์ท่านก็ได้ตรัสในเรื่องของว่าพระองค์ได้ ตรัสรู้แล้วนะคะ เป็นเรื่องที่ทำให้เกิดดวงตาเกิดญาณนะคะ ทำให้ แล้วก็เป็นไปเพื่อความสงบ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความรู้พร้อม และก็เพื่อนิพพานนะคะ หมายถึงว่าความรู้ที่พระองค์ได้ตรัสรู้นี้ เป็นไปเพื่อความสงบ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความรู้พร้อม และเป็นไปเพื่อนิพพาน นะคะ ข้อปฏิบัติอย่างไรเล่านะคะ ก็คือหมายถึงว่าที่พระองค์ได้ค้นพบนั้นมีข้อปฏิบัติอะไรที่ทำให้ถึงซึ่งนิพพานนี้ พระองค์ก็ ตรัสว่าประกอบด้วย ธรรม8ประการหรือมรรค มีองค์8ที่เราเข้าใจนั่นเองนะคะ มีอะไรบ้าง8ประการ เราเอาภาษาไทยกันนะคะ ก็คือเห็นชอบนะคะ คิดชอบ พูดจาชอบ ประพฤติชอบ อาชีพชอบ ประพฤติชอบนี่บางคนเขาก็จะพูดว่าเขาเรียกว่าอะไรคะ เป็นลักษณะที่ว่าเลี้ยงชีพชอบอะค่ะ แล้วก็อาชีพชอบ เสร็จแล้วก็จะเป็น ความเพียรชอบ แล้วก็ระลึกชอบ แล้วก็จิต ตั้งมั่นชอบนั่นเองนะคะ เดี๋ยวตอนท้ายจะ ทวนบาลีให้นะคะ ดังนั้นก็คือพระพุทธองค์ท่านตรัสในเรื่องของ ทางสายกลางหรืออริยมรรคมีองค์8ก่อนนะคะ หลังจากนั้น พระพุทธองค์ท่านก็ได้พูดถึงเรื่องที่ว่าเครื่องที่ทำให้เกิด การที่ปฏิบัติอริยมรรคมีองค์8นั้นก็จะทำให้เกิดจักสุกรณียานกรณี ก็คือเกิดที่เมื่อกี้ค่ะที่พูดไปแล้วก็คือว่าเกิดดวงตาเห็นธรรม เกิดญาณ เกิดความสงบนะคะ เกิดความรู้ยิ่ง อภิญญายะนะ เกิดความสงบ อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ แล้วก็นิพพานายะสังวัตตินั่นเองนะคะ เมื่อกี้ภาษาไทย อันนี้เป็นบาลีไปด้วยนิดหน่อยนะคะ พระองค์ท่านก็ได้ตรัสว่าดูกรภิกษุทั้งหลายนะคะ อริยสัจคือทุกข์มีอยู่นะคะ แปลว่าพูดถึงทางหนทางแห่งการดับทุกข์อริยมรรคก่อน แล้วก็ตรัสว่าดูกรภิกษุทั้งหลาย อริยสัจคือทุกข์นั้นมีอยู่นะคะ ทุกข์นั้นมีอยู่ คืออะไรบ้าง ชาติปิทุกขาทุกข์มรณาปิทุกขานะคะ ก็ไล่ไปเลยนะคะ ชาติชรามรณะนะคะ โสกปริเทวทุกขาโทมนัสอุปยาสะทั้งหลายนะคะ ความ โศกความล่ำไรลำพันธ์ ความไม่สบายกายไม่สบายใจ ความคับแค้นใจ ความได้สิ่งใดไม่ได้ตามปรารถนา ไม่ได้อยากได้สิ่งนั้น เมื่อไม่ได้ปรารถนาก็มีทุกข์อะไรนะคะ ก็เยอะแยะมากมายนะคะ แต่สรุปว่าโดยย่อก็คืออุปทานขันธ์ทั้ง5เป็นทุกข์นะคะ ก็คือการยึดมั่นถือมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้นเป็นทุกข์นะคะ ก็คือ อุปทานขันธ์ทั้ง5เป็นทุกข์นะคะ ว่าโดยย่อนะคะ เพราะฉะนั้น อันนี้คือ ทุกข์นี้มีอยู่นะคะ พระพุทธองค์ท่านก็ตรัสว่าทุกข์นี้มีอยู่ ก็คือเกิดแก่เจ็บตาย ความเศร้าโศกร่ำไรรำพันตามที่เล่าไปแล้วนะคะ ข้อต่อไปก็คือเหตุให้เกิดทุกข์นี้ก็มีอยู่นะคะ พุทธองค์ท่านก็ตรัสว่าเหตุให้ มีทุกข์นี้ก็มีอยู่ นั่นคือเหตุให้เกิดทุกข์ก็คือตัณหานะคะ ตัณหาก็จะมีตัณหาก็คือความอยาก นะคะ ความอยาก อยากอะไร อยากก็คือตัณหาก็มีกามราคะ แล้วก็ความอยากมีอยากเป็น ความไม่อยากมีไม่อยากเป็นนะคะ เอาไปเป็นแบบภาษาไทยนะคะ ก็คืออยู่ด้วย เขาเรียกว่าความกำหนัดนะคะ อยู่ด้วยความอยากนะคะ อยู่ด้วยกามราคะนั่นเอง นี่คือ เหตุแห่งทุกข์นะคะ เหตุแห่งทุกข์นี้ก็คือใช้คำว่า อริยสัจ ทุกข สมุทัยนะ ทุกขสมุทัยก็คือเหตุแห่งทุกข์นะคะ สมุทัยที่เราพูดย่อๆก็คือ ทุกข์แล้วก็สมุทัยเหตุแห่งทุกข์ก็คือตัณหานะคะ พุทธองค์ท่านก็ได้ตรัสต่อไปว่าอริยสัจคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นี้ก็มีอยู่นะคะ ก็แปลว่าพระองค์สิ่งที่พระองค์ค้นพบก็คือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นี้ก็มีอยู่ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นี้มีอยู่ก็คือ การที่ถ้าเรา จะ ดับสนิททุกข์นั้นได้นะคะ จะดับทุกข์นั้นได้ ก็เพราะว่า เราจะต้อง ดับที่ตัณหานั่นเองนะคะ ดับที่เหตุแห่งทุกข์ ก็คือถ้าดับสนิทไปแห่งตัณหา หรือความจางคลายแห่งตัณหา ก็จะทำให้ ความทุกข์หรือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นั้น ก็ดับไปด้วย ก็คือดับตัณหานั้นนั่นเองนะคะ ก็คือที่เราจะเรียนกันว่าจะต้องมีความจางคลาย ความสลัดทิ้งนะคะ ปฏินิสักคาคือความสลัดคืน จาโคก็คือความสลัดทิ้ง แล้วก็มุตตินะคะ มุตติอนาลโยนะคะ ก็คือความปล่อยวางทั้งหลายนะคะ เป็นการทำให้เขาเรียกว่า ไม่เป็นที่อาศัยของตัณหานั้นนะคะ ก็คือ ก็จะมีต่อ แต่อันนี้พระพุทธองค์พูดถึงความดับทุกข์ ซึ่งก็คือดับได้นะคะ ด้วยการดับที่ตัณหานั้นนะคะ ก็คือทำให้ ไม่เป็นที่อาศัยของตัณหานั้นนั่นเอง ต่อไปก็คืออริยสัจคือข้อปฏิบัติ หรือทางปฏิบัติแห่งการดับไม่เหลือแห่งทุกข์นั้นก็มีอยู่นะคะ การปฏิบัติความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นั้นก็มีอยู่ ก็คืออะไรเล่านะคะ ก็คือ อริยมรรคมีองค์8นั่นเอง ซึ่งเป็นหนทางแห่งการปฏิบัติ ให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นี้ มีอยู่นะคะ คือหนทางอันประเสริฐอันประกอบด้วย 8 ประการ เมื่อกี้เราพูดภาษาไทยไปแล้ว อันนี้เรามาบาลีกันบ้าง สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปโป ความดำริชอบ สัมมาวาจา วาจาชอบ สัมมากัมมันโต ประพฤติชอบนะคะ หรืออาจจะเรียกว่าเลี้ยงชีพชอบ สัมมาอาชีโว อาชีพชอบ สัมมาวายาโม ความเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ความตั้งจิตมั่นชอบนั่นเองนะคะ นี่คืออริยมรรคมีองค์ 8 หนทางแห่งการดับไม่เหลือแห่งทุกข์นะคะ ต่อไปนะคะ ในพระสูตรนี้ก็จะยังไม่จบนะคะ พระพุทธองค์ท่านก็ได้ตรัสเพื่อให้ปัญจวัคคีย์เชื่อมั่นว่าสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสรู้ก็คือพระองค์ก็บอกว่าพระองค์ได้มาจากการตรัสรู้นั้นนะคะ คือ ตอนแรกเนี่ยเพราะว่าปัญจวัคคีย์อาจจะยังไม่เชื่อว่าพระองค์ตรัสรู้จริงไหมอะไรนะคะ หลังจากนั้นพระพุทธองค์ท่านก็ได้ตรัสในเรื่องของว่า จักษุได้เกิดขึ้นแก่เรา นะจักษุ วิญญาณ ปัญญา วิชา และแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรานะคะ ก็คือ เป็นที่มาของที่พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าเรานี้ ก็ สู่การตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณก็คือ ละซึ่งตัดซึ่งกิเลสก็คือได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะคะ จักษุเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา วิชาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อน ก็คือ พระองค์นั้นก็ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน หรือคนอื่นก็ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนนะคะ พระพุทธองค์ท่านรู้อะไร ว่าไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนในเรื่องของอะไรนะคะ กล่าวว่าดังนี้ อริยสัจนี้คือทุกข์เป็นอย่างนี้ ทุกขนิโรธ อริยสัจคือทุกข์เป็นอย่างนี้นะคะ ทุกข์นี้แลควรกำหนดรู้นะคะ อันนี้ที่เราเคยได้ยินกันว่ารอบ3อาการ12ที่พระองค์รู้ใน อริยสัจนะคะ อริยสัจ ก็คือรู้ว่าสิ่งนี้คืออะไร รู้ว่าจะทำอย่างไรกับสิ่งนี้ แล้วรู้ว่าทำสำเร็จแล้ว นั่นเองนะคะ เริ่มใหม่นะคะ อริยสัจนี้คือทุกข์เป็นอย่างนี้นะคะ ทุกข์นี้แลควรกำหนดรู้นะคะ และพระพุทธองค์ท่านได้ตรัสว่า ทุกข์นี้เราได้กำหนดรู้แล้วนะคะ อริยสัจเหตุแห่งทุกข์นี้นะคะ นั้นทุกข์ อริยสัจเหตุแห่ง การเกิดทุกข์นั้นแล ควรละเสีย และพระองค์ก็ตรัสว่า อริยสัจเหตุแห่งทุกข์นี้เราละเสียแล้วนะคะ เราได้ละเสียแล้วนะคะ อริยสัจคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นี้ นะคะ ควรทำให้แจ้ง แล้วก็ พระพุทธองค์ก็ตรัสว่าอริยสัจแห่งความ ดับไม่เหลือแห่งทุกข์นี้เราได้ทำให้แจ้งแล้วนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นส่วนของ ในเรื่องที่3อันก็คือเป็นทุกข์สมุทัยนิโรธ นิโรธคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ และสุดท้าย อริยสัจคือข้อปฏิบัติแห่งความ รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นี้นะคะ เรา ควรทำให้เจริญและเราได้ทำให้เจริญแล้วนั่นเองนะคะ นี่เป็นการบ่งบอกว่า พระพุทธองค์ท่านได้ตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย ปัญญาแห่งเครื่องรู้เห็นตามความเป็นจริง อันมีรอบ3อาการ12อย่าง ในอริยสัจ4ซึ่ง เราของเรานั้นได้หมดจดดีแล้วนะคะ เราได้ปฏิญญาว่า เราได้ตรัสรู้พร้อมแล้ว ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนั่นเองนะคะ อันนี้เราก็ย่อๆก่อนนะคะ สุดท้ายพุทธองค์ท่านก็ได้ตรัสว่า ญาณและ ทัศนะได้เกิดขึ้นแก่เราแล้ว ความหลุดพ้นของเราไม่กลับกำเริบ ความเกิดขึ้น ครั้งนี้ ความเกิดนั้น เป็นเกิดขึ้นครั้งสุดท้าย ก็คือเป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ ความเกิดอีกย่อมไม่มี ดังนี้แล นี่คือเป็นเรื่องของธัมมจักรกัปปวัตตนสูตรนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจผู้ฟังจะงงหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็พยายาม คืออาจจะเข้าใจอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ แต่ทุกคนก็น่าจะเข้าใจกันนะคะ ก็คือ เราก็ อาจจะ ฟังบ่อยหรือรู้มาบ่อยแล้วก็รู้บ้าง แต่อันนี้ก็ยังไงก็เป็นการทบทวนกับตัวเองค่ะนะคะ ขอบคุณที่ฟังจบนะคะ อาจจะมีสักหนึ่งคน ถ้ารวมตัวเองก็จะเป็น2คนค่ะ ก็อนุโมทนาสาธุค่ะ